ในช่วงประเพณีสงกรานต์องค์เทพที่สำคัญประจำประเพณี คุณทราบไหมครับ คือใคร นั่นก็คือพระอินทร์หรือท้าวสักกะครับ เป็นเทวราชผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามตำนานพระอินทร์เนี่ยแหละครับ ที่ได้ส่งธรรมบุตรมาให้มากำเนิดกับเศรษฐีที่จะเป็นคู่ปรับกับท้าวกบิลพรหมนั่นเอง และจากการแข่งขันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับศีรษะของท้าวกบิลพรหมซึ่งธิดาทั้ง 7 นั้นเป็นบาทบาราจาริกาของพระอินทร์อีกเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของพระอินทร์ที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นในทศชาติชาดก พุทธประวัติไตรภูมิ หรือในวรรณกรรมไทยหลายเรื่อง จะมีลักษณะเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ ผู้แก้ไขสถานการณ์ให้แก่ตัวนำของเรื่องสำหรับบทบาทในพุทธประวัติก็มีหลากหลายเหตุการณ์มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้พระพุทธเจ้าได้บังเกิดในโลกมนุษย์ และอีกหลายเหตุการณ์มากๆที่จะอยู่เคียงข้างกับพระพุทธเจ้าของเรา การขอพรพระอินทร์เราจะใช้ธูป9ดอก เทียน1คู่ พวงมาลัยจะเป็นดอกดาวเรือง หรือดอกไม้สีขาว แต่ยกเว้นดอกบัวนะครับ ผลไม้มงคลต่างๆ เช่นมะพร้าว กล้วยน้ำว้า อ้อย และนมสด หรือจะถวายตุ๊กตาช้าง หรือตุ๊กตาม้า1คู่ เป็นพาหนะของพระอินทร์ก็ได้ครับ พระอินทร์เป็นผู้ให้จงตั้งใจเป็นคนดีขอพรได้ทุกประการ ขอให้สมหวังทุกท่านนะครับ